ครูชีวัน ขานทีมู มาแล้วเพื่อนๆแล้วค่ะ ไปชมกันเลย
สวัสดีครับเด็กๆ
สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับครูชีวัน
สวัสดีครับ ฮิโร่ ถูกต้องไหม
ฮิ โร่
แล้ววันนี้
ครูชีวันพูดถูกครับ
<laughs> แล้ววันนี้ฮิโร่จะมาทำอะไรเนี่ยลองทำแบบที่
ทดลองครับทดลอง
แล้วเราจะต้องเริ่มต้นพูดยังไงกับเพื่อนๆเริ่มเลย
สวัสดีครับเลยครับสวัสดีครับวันนี้ฮิโร่จะมาแสดง science show
ทรายโชว์อันนี้นี่ทรายเหรอทรายขาวหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับนี่ คือเกลือครับไม่ใช่อย่าเพิ่งบอกเพื่อนๆนะครับคืออันนี้คือ
แล้ว ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ผงวิเศษครับ
ผงวิเศษ
ผงวิเศษจะทำให้รอ
ก็ต้องเรียกว่าผงวิเศษโชว์สิไม่ใช่ทรายโชว์
ผงวิเศษนะครับ
แล้วทรายอ่ะทรายแปลว่าอะไร
อันนี้
วิทยาศาสตร์ใช่ไหม
science show เรื่องไข่จมไข่ลอย
อ๋อโชว์ เอาเลย
เพื่อนๆทราบไหมล่ะครับ ว่าไข่จมมันเป็นยังไงถ้าไม่ทราบตามพี่ลงมาเลย
ก็ฮิโร่ไม่เห็นไปไหนเลยก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วเพื่อนจะตามไปไหน
โอ้ย
ฮะ
เริ่มแรกนะครับ ใส่น้ำลงไป
เทน้ำใส่
เทน้ำ
ถ้วย
ว่าเอ้ยไม่ใช่ถ้วยครับนี่คือแก้วครับแก้วเอ้ยพลาสติก
พอหรือยัง ถ้วยพลาสติกใส แล้วใช้ขวดเดียวกันไม่ได้เหรอจะได้ไม่เปลือง
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ เอาแกะไม่ได้อะครูชีวัน
ฟันก็ไม่มีกัดใช่ไหม
มีครับได้เลยครับอ่ะมาอ๋อ ครูชีวันแกะให้
เทดีๆเทดีๆเทดีๆครับ
ครูชีวันครับ ต้องเทให้เท่ากันถึงนี่ครับ
ถึงขีด
โอ้ผ่าน ครูชีวันครับ
จากนั้น
จากฮีโร่จะใส่ไข่ลงไปไอ้ใส่ไข่ของจริงเลย
เดี๋ยวทดลองสิทดลองก่อน จริงทั้งหมดแหละเนี่ยไข่ไก่ไข่ไก่
อัน
ตอกไข่ใส่ลงไปตอกไหม
ไม่ตอกครับแค่ อุ๊บ ตรงนี้อันนี้ยังไม่ใส่ก่อนครับใส่ไข่ลงไป
ปรากฏว่า
โอ้
ทำเสียงตื่นเต้นด้วยสิ
ไข่นี้มันจมเดี๋ยวฮิโร่จะใส่ไข่ อีกฟองหนึ่งลงไปครับ ไปเลยนะครับ
มันจมเพราะว่าอะไรว่ายน้ำไม่เป็น ใช่ไหม
แล้วฮิโร่ก็จะใส่ผงวิเศษลงไปครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ๋อ
ผงวิเศษผงวิเศษครับ
ผงวิเศษ
ผงวิเศษครับผงวิเศษ
ผงวิเศษเอาไว้แปรงฟันได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับ
อ๋อตักดีๆตักดีๆอย่าให้ช้อนอย่าให้ช้อนกี่ช้อนกี่ช้อนนะครูชีวันเป็นลูกมือ
อุ๊บอุ๊บอุ๊บขอโทษครับ ผม สามช้อนครับ
หนึ่งช้อนแล้วใช่ไหม
ครับสามช้อนครับ
วาง สอง โอ้ไข่มันเริ่มทำไม
เฮ้ยแป๊บนึงนะครับ
แต่กี้มันขยับตัวแล้วอ้าว
แป๊บนึงนะครับฮีโร่ต้องใส่ไข่ไปทีหลังครับ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อเพราะว่าต้องคนอีกอะครับขอโทษนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ กี่ช้อนแล้ว
สามช้อนแล้วครับ
นี่ตะกี้ช้อนที่สองอันนี้
ช้อนที่สามแล้วนะครับ
แม่บอกว่าให้ใส่กี่ช้อน
สามช้อนครับ
ห้าไม่ใช่เหรอ
ถ้าสามครับ
แถมหน่อยหนึ่งได้ไหม แถมนิดนึงอ่ะครูชวนอยากแถม <laughs> อย่าไปฟ้องแม่นะ
มาเดี๋ยวฮีโร่คนเองครับ
แล้วต้องตั้งไฟไหม
ครูชีวัน
ทำไมอ่ะ <laughs> ก็เอาไปตั้งไฟไงน้ำจะได้ร้อน นะผงวิเศษจะได้ละลายเร็วๆดีไหม
ไม่ดี
ไม่ดีนะ
คนดีกว่าครับ
ต้องคนกี่รอบ
ยัง ต้องคนอีกหลายรอบอีกนานครับ
นับไหมเคยนับไหมว่าคนกี่รอบ
1,000 รอบ
1,000 รอบ
ก็ยังมีเกลืออยู่เลยครับ
เป็นเพราะว่าน้ำมันเย็นไง
ไม่ใช่ครับเพราะว่าครูชีวันใส่เพิ่มไปอีกนิดนะคะ
ครูชีวันยอมรับผิด <laughs> เริ่มละลายแล้ว
เฮ้ยทำไม ครูชีวันทำไมครู ชีวันครับทำไมเกลือมันยังไม่ละลายเลยอะครับ
ก็เป็นเกลือส่วนที่ครูชีวันใส่เพิ่มไปไง เกลือส่วนที่ชิโร่ใส่ตอนแรกมันละลายหมดแล้ว ครูชีวันจำได้เนี่ยว่านี่ไงเม็ดนี้ไงที่ครูชีวันใส่ ใช่ไหม
น่าจะใช่ครับครูชีวัน
เก่งมาก
เฮ้ยครูชีวันทำไมต้องนอนก่อนไหมเนี่ยถึงจะเสร็จอะ
เด็กๆนอนหลับสักครู่หนึ่งนะครับให้ฮิโร่ คนเกลือให้ละลายก่อน แค่นี้น่าจะได้แล้วมั้งทดลองไหม ทดลองไหม
แล้วทำไมมันถึงมีเกลืออยู่อะครับเกลือ
เพราะว่า
ยังไงนะ
มันไม่ละลายแล้วมันไม่ละลายที่เหลือเนี่ยคือผงวิเศษไม่ละลายแล้วไปพูดว่าเกลือเพื่อนก็รู้หมดสิ
เอาของจริงหรือของปลอมเนี่ยของปลอมมั้ง ของปลอม้
โอ
เฮ้ย
เฮ้ยปรากฏว่ามันทำไม
ต้องใส่น้ำเปล่าสิ
อ้าว
อ้าวทำไมอันนี้ลอยด้วย
นั่นน่ะสิว่าเพราะว่านี่มันคือไข่วิเศษนี่คือผงวิเศษใช่หรือเปล่า
นี่คือไข่วิเศษนี่อันนั้นคือผงวิเศษแต่นี่คือไข่ปลอมครับโอ้ดูสิครับเพื่อนๆทำไมไข่นี้มันถึงจมไข่นี้มันถึงลอยครับ
เดี๋ยว
เพื่อนๆทราบไหมวะครับถ้าไม่ทราบเราจะเฉลยให้ฟังเอ๊ะทำไมไข่นี้มันถึงจมไข่นี้มันถึงลอยนะ
ไหนชี้ให้ถูกทำไมไข่นี้มันถึงจม
ไข่นี้มันถึงลอยค่ะ
แล้วไข่นี้ไข่ฟองนี้ จม
ฟองนี้จมครับ
เพราะว่าไข่ฟองนี้ว่ายน้ำไม่เป็นตะกี้ไข่ฟองนี้ไปเรียนว่ายน้ำมาแล้วใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะครับเด็กๆเพราะว่าน้ำนี่เป็นน้ำธรรมดาน้ำไม่ได้มีความหนาแน่นมาก นะครับไข่ที่มีความหนาแน่นและหนักกว่าก็จริงจมดิ่งลงไปสู่ก้นถ้วยส่วน
คือก้นถ้วยเหรอครับ
ไข่ ใช่ส่วนไข่ฟองนี้และน้ำในถ้วยนี้เมื่อกี้นี้เราใส่
เกลือลงไป
เกลือที่มีใส่เกลือไป
ทำให้เป็นน้ำเกลือ
มีความหนาแน่นมาก
หรือต้องคนอีกนิดหน่อยอะครับ
ไม่เป็นไรแล้วมันใสแล้วมันใสแล้วเห็นไหมเพื่อนๆเห็นแล้วนะถ้าใส่เกลือไปอีกน้ำก็จะยิ่งมีความหนาแน่นมากไข่ก็จะลอยมากขึ้นกว่านี้อีก
โอ้ อ๋อ ไข่นี้มันจมแล้วมันตายแล้วครับตายแล้วครับเนี่ย
เอาละถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราต้องช้อนไข่ขึ้นมานะ เอาไว้ที่เดิมแบบนี้นะ นี่ก็คือscience show ของฮิโร่ทำไข่จมดิ่งลงไปแล้วก็ไข่ลอยเคว้งคว้างในถ้วยน้ำ
ครับแล้วทำไม
นะ
รู้ไหมครับว่าทำไมอันนี้มันใส่น้ำเปล่าลงไปมันลอยเองได้ครับเพราะว่า
มันไป
อันนี้คือไข่ปลอม
ไม่ใช่ไข่ที่ไปฝึกว่ายน้ำมาใช่ไหม อ่ะทีนี้จบแล้วโชว์วิทยาศาสตร์ทดลองวิทยาศาสตร์กับฮิโร่
ว้าว การทดลองของน้องฮิโร่นี่สนุกจริงๆเลยนะครับ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ สัปดาห์หน้าครูชีวันยังมีของเล่นมาเล่นกับน้องๆอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ และสำหรับน้องๆทางบ้านคนไหน อยากจะได้หนังสือปากไม่ว่างจากครูชีวัน ก็เขียนจดหมายส่งมาตามที่อยู่นี้ได้เลยนะครับ